จบถึงภาครถไฟสู่นิรันดร์นั่นเองสำหรับ Chapter 8
あ、兄ちゃんおかえり。
แต่จะถึงอาคาสะหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูนะฮะอย่าเพิ่ง spoil นะคุณคนชี่ ผมจะรอลุ้นดูนะฮะว่าเราจะได้ไปถึงขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ ถ้าถึงฉากนั้นนี่ร้องไห้รอเลยนะ
まあ、疲れているのかもしれないわね。
そんな。
本当に。
うん。
兄
あれ、ねず。
姉ちゃんさ。
え、昼間なのに？
え、ダメなの？
あ、いや、あれ？
変なお兄ちゃん。
炭治郎、お風呂の準備をしてくれる？私は食事の準備をするから。
うん、わかった。すぐやる。
俺もやる。
あ、じゃあ私も。しげるがお兄ちゃんを困らせないように見張っとかなきゃ。
ええ。
さて。
ตัดเรื่องราวไปเยอะเหมือนกันครับ
俺。
หรือว่ามันยังไม่ถึงว่าตอนที่อยู่ในบ้าน
はい。お兄ちゃん。
อ๋อ มีฉากให้เดินด้วยครับ เดี๋ยวเราสำรวจก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้นครับทุกคน ถ้ามันเดินไปได้นะ เพราะมันทำทางให้เราเดินเราก็ต้องเดินไปครับ
ん？
อันนี้ครบเพลิงครับ ตอนที่พ่อใช้คางุระแดน
うーん。
อันนี้ตะกร้าที่ทันจิโร่ใช้แบก ในการไปขายถ่านนะครับ
ん？
คุณแกนมาเธอร์ก็น่าจะคุณยาย คุณยายจะนั่งตรงนี้นะครับ ตอนมา รับแสงแดด
あ、川に行くんだった。
เดินไปไม่ได้ครับ
何やってんだ俺。
แสดงว่า ก็ต้องไปตามทางนี้นะฮะ
ねえねえ、早く水汲みに行こうよ。
วิ่งตามชิเงรุกับฮานาโกะไว้นะฮะ
お兄ちゃん。
よし。
兄ちゃん遅いよ。何してるの？
楽しいね。
บอกว่าวิ่งเร็วๆสิพี่ มึงมาช่วยกูแบกสิ วิ่งกันตัวปิวสองคนเลยแหม
お兄ちゃん。
早く来ないと日が暮れちゃうよ。兄ちゃん。
よし。
着いた着いた。
ตอนนี้ทันจิโร่คุยกับเงาตัวเองนะครับ คุยกับจิตใต้สำนึกของตัวเองนะทุกคน
水を汲んでくる。
はーい。
ถ้าใครยังไม่ได้ดูอะไรฉากอะไรพวกนี้นะครับ ก็แนะนำให้ไปดูในภาค The Movie นะฮะศึกรถไฟสู่นิรันดร์นั่นเองนะครับ
起きろ。起きろ。
เอาละครับ chapter สุดท้าย อันนี้น่าจะเป็น chapter สุดท้ายตอนเกมจบแล้วนะทุกคน
お兄ちゃん。
禰豆子の匂いだ。起きろ。攻撃されている。夢、目覚めろ。起きて戦え。
เอาละครับ เปลี่ยนกลับชุดเดิมแล้ว
そうだ。
น่าจะไม่มีฉากที่ทันจิโร่เอามีดนี่ปาดคอตัวเองนะฮะ
早くごめんな。
มันน่าจะโหดร้ายเกินไปนะครับ
俺に夢を見せて。
お兄ちゃん、どこ行くの？今日は山菜
นี่เนซึโกะตอนเป็นมนุษย์ครับ
いっぱい取れたよ。
ああ、兄ちゃん、
มาหมดเลยทาเกโอะ
こんなとこで何やってんだよ。
แม่
水汲みに行ったんじゃ。
炭治郎、どうしたの？
ああ、
น้องคนเล็กไม่รู้ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว
ここに
มันไม่พูดก็เลยอ่านชื่อไม่ได้นะ
本当なら、本当なら。でも、もう。
เนี่ยโรคุตะทำฉากนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยซึ้งเหมือนในมูฟวี่เท่าไหร่นะครับ อาจจะด้วยว่าไม่มีเพลงไม่มีอะไรด้วยแหละ
ごめんごめんな、
แต่ก็แอบขนลุกเบาๆครับ
ノクタ。もう一緒にはいられないんだよ。
มาแล้วเพลงมาแล้ว
だけどいつだって兄ちゃんはお前のことを思っているから。みんなのことを思っているから。
สัญญาว่าจะคิดถึงทุกคนนะฮะ
兄ちゃん。
นี่ครับเอล
たくさんありがとうと思うよ。たくさんごめんと思うよ。
ยังมีอีกหลายสิ่งที่ฉันอยากจะขอบคุณแล้วก็อยากจะขอโทษทุกคน
炭治郎。
เนี่ยแม่ครับพี่เอะ
忘れることなんてない。どんな時も心はそばにいる。だからどうか
โอเคครับ
許してくれ。
ก็คือเหมือนแบบว่า จะไม่แต่จะไม่ลืมทุกคนเลยอะไรเงี้ยจะเก็บทุกคนไว้ในใจ เพราะฉะนั้นขอโทษนะแล้วก็แบบยกโทษ ให้ฉันด้วยอะไรอย่างนี้ ในการที่ต้องหนีออกมาตรงนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ความจริงนะทุกคน
早く聖
เอาละครับกำลังจะไปทำลายสปิริตคอร์แล้ว
という美しさ。そして。
いない。鬼がどこにもいない。匂いはするんだ、かすかに。でもなんだこれは。膜がかかっているようだ。どこからでもかすかに鬼の匂いがする。場所を特定できない。
แต่จิโร่ไม่ได้กลิ่นนะ
どこだ、どこだ、
กำลังหาอยู่แบบกลิ่นอ่อนๆมันอยู่ที่ไหน
どこにいる。
ตอนที่พ่อมาช่วยแน่เลยนี่ไงมาแล้ว
炭治郎、刃を持て。
Take up your sword
切るべきも のは
your sword
もうある。
ตอนที่พ่อมา เตือนนะฮะ
切るべきものは
ให้ใช้ดาบสิ
もうある。切るべきもの、目覚めるために。分かった。
เพราะว่าจะตื่นได้ก็ต่อเมื่อ
夢の中の出来事が現実にも影響する場合、
การอยู่ในฝันจะตื่นได้ก็ต่อเมื่อต้องตายในฝันนะครับถึงจะตื่น
とにかく迷うな。
โอ้มึงจะมีฉากนี้จริงเหรอ
やるんだ。夢の中の死が現実の目覚めにつながる。つまり切るのは自分の首だ。
ไอ้เหี้ยมี
うわ
ฉากนี้อาจจะโหดร้ายนะครับทุกคน คิดว่าจะไม่มีครับ มีเต็มๆเลย เดี๋ยวก่อนใครทักมารัวๆเลยเนี่ย ปิดเสียงก่อนนะ
大丈夫、生きてる。
โอเคครับ ตื่นแล้วฮะ
そうだ、これ切符。やっぱりこれもかすかに鬼のさ。あ、煉獄さん、善逸、手首を誰なんだ。
อย่าบอกนะว่าจะมีมูฟี่ตอนที่เป็นความฝันของเซนิสึกับอิโนสุเกะก็จะเป็นการที่เสียเวลามากเลยนะทุกคน
日禰豆子。
ん？
แต่น่าจะไม่มีนะครับ
夢が
เพราะว่าไม่งั้นจะน่าเบื่อทันที
まさか。ま、時間さえ。
เอาละครับ เอ็นมุรู้ตัวแล้วนะฮะ
邪魔しないでよ。
なんだ、鬼に操られているのか。
あんたたちが来たせいで幸せ。何してんのよ。結核だかなん。
まだいたのか。許せ。
僕は、でも君の夢の中。
ごめん。幸せ、俺。
ทันจิโร่ต่อยผู้หญิง
大丈夫ですか？
ありがとう。気をつけて。
はい。
เอาละครับ เราจะได้ไปสู้กับเอ็นมูแล้วฮะทุกคน
鬼は禰豆子、お前。
ฉากได้วิ่งบนรถไฟแน่เลย